แนะนำวิธีการดูเบรกว่าหมดหรือไม่หมดว่าควรจะเปลี่ยนหรือยังมาดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับผม Job Nakub คลิปนี้จะเป็นการแนะนำว่าเราจะควรเปลี่ยนผ้าเบรกหรือยังนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมจะให้ดูผ้าเบรกก่อน ผ้าเบรกมันจะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นคู่สมมติว่าคู่หน้าเนี่ย อันนี้คู่หน้านะครับผมคู่หน้า จะมีข้างหน้าคู่หน้าซ้ายคู่หน้าขวามันจะคู่กันนะครับแล้วเวลาเบรกเนี่ยมันจะประกบอยู่อย่างนี้นะครับประกบอย่างนี้ จะคู่อยู่อย่างนี้เลย สองด้านนะครับ มันจะประกบสองด้าน อย่างนี้แต่ตอนเนี้ยมันจะประกบอยู่ในคาลิปเปอร์ตรงนี้นะครับอยู่ด้านในนี้ แต่อันเนี้ยผมเอาออกมาให้ดูว่ามันหมดหรือยัง หมดดูว่าหมดไม่หมดเนี่ยมันจะดูตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยอย่างเงี้ยคือมันหนาอยู่นะครับตรงกลางเนี่ยจะมีร่องถ้ามันสึกหรอจนถึง ร่องตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมร่องจนหมดร่องมันเรียบหมดอ่ะอันนี้คือสมควรต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ หรือไม่บางทีนะผ้าเบรกมันจะมีเขาเรียกว่าตัวเตือนมันจะมีเดือยเขาเรียกเดือยมันจะโผล่ขึ้นมาตรงนี้อย่างนี้ครับ แล้วก็ ถ้ามันถึงจุดนั้นนะตัวเดือยตรงนี้มันจะไปขูดกับตัวจานนิดนึงเมื่อทำให้มีเสียงตืดเสียงเตือนตีดถ้าเราได้ยินเสียงเตือนก็แสดงว่าให้เราอะเปลี่ยนผ้าเบรกได้แล้วครับ นี่ครับเจอแล้ว ตัวที่เขาเรียกว่าเตือนผ้าเบรกนะเห็นไหมถ้าตัวเนื้อจานฝั่งขวาเนี่ยมันกินเข้ามาเรื่อยๆจนถึงฝั่งซ้ายเนี่ย แล้วมาถึงตรงนี้เห็นไหม จะมีแง่งตรงนี้ แง่งตรงเนี้ย สีเทาสีเทาๆเนี่ยเงินๆเนี่ยที่เป็นเหล็กตรงเนี้ยมันจะไปขูดตัวจานแล้วมันจะทำให้มีเสียงนะครับก็เป็นตัวเตือนว่าเอ้ยใกล้หมดแล้วนะอันนี้คือตัวเตือนนะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะ มันจะประกบคู่กันอย่างนี้ คู่หนึ่งมันจะเป็นอย่างนี้อีกคู่หนึ่งก็ คู่หนึ่งมันจะมีหนึ่งข้างที่มีตัวเตือน อีกหนึ่งข้างจะไม่มีตัวเตือนนะครับก็คือฝั่งซ้ายหนึ่งฝั่งขวาหนึ่งก็จะเป็นคู่กันมันจะเป็นคู่ของมันนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยผ้าเบรกของแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าการ กินผ้าเบรกหมดเร็วช้าไม่เท่ากันนะถ้าอย่างผ้าเบรกศูนย์บางที 50,000 โลแสนโลก็ยังไม่หมดนะครับบางทีเพราะว่าบางทีเราใช้แต่ในเมืองหรือว่า วิ่งในจังหวัดไม่ค่อยได้เบรกอย่างเงี้ย คือการดูเบรกเนี่ยเราสามารถดูได้ด้วยตัวเองแต่ว่ามันจะค่อนข้างยากมาก แต่อย่างเงี้ยผมให้ดู อันเนี้ยถ้าให้ดีเนี่ยเราสามารถส่องได้ ว่าหมดหรือยังเห็นไหม มันจะมีแผ่น ชมพูคือจะเป็นฐานแล้วก็ด้านในเนี่ยเป็นตัวเนื้อผ้าเบรกถ้ามันยังหนาๆอยู่แสดงว่ายังไม่หมดนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยคือฐานเห็นไหมครับฝั่งขวาเนี่ยคือเนื้อผ้าเบรก คือถ้าฝั่งขวาเนื้อผ้าเบรกมันหมดจนถึงตรงเนี้ยก็ให้รีบเปลี่ยนนะครับ เราสามารถส่องจากที่ล้อเลยเองได้นะครับแต่ว่าทางที่ดีควรจะถอดมาดูน่าจะ ถ้าถอดมาดูอาจจะเห็นได้ชัดกว่า เนี่ยผมพาไปดู ฝั่งเนี้ยที่มันใส่ล้อแม็กอยู่อย่างเงี้ยมันจะหามุมดูค่อนข้างยากมากนะครับมันจะแบบ มันติดล้อแม็กไปหมดเลยเห็นไหมครับ ก็แนะนำถอดล้อมาดู แล้วก็หรือไม่ก็เวลาเราเข้าเช็คระยะเนี่ยเข้าเช็คระยะทุกๆ 10,000 กิโลเนี่ยเขาจะตรวจให้เขาจะตรวจผ้าเบรกให้เราอยู่แล้วนะครับเขาจะแจ้งว่าเหลือความหนากี่มิล ก็ประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี้ถ้าข้อมูลของผมเป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่อง Job Nakub ไปด้วยนะครับถ้ามีคำถามก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับผม แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ